ดิฉันสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองกุงใหญ่ทุกท่าน พวกดิฉัน ชาวคณะ ควรใจหมู่ที่หนึ่งจะมาขับร้องสารพันในสองบทก่อน ก่อนที่หนึ่งคือประวัติบ้านหนองกุงใหญ่ ก่อนที่สองคือวัฒนธรรมอีสาน ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
จะกล่าวบทคำกลอน ฟังสุนทรเป็นสารพัน คารวะ ผู้ชมทุกท่านวันนี้ดีใจ ได้มาร่วมงาน ประเพณีวัฒนธรรม ช่างเลิศล้ำช่วยกันสืบสาน พี่น้องนั้นทุกหมู่บ้านช่วยกันประสานร่วมสามัคคี จุดเริ่มใต้อาณาไม้ ต้นกรุงใหญ่ให้เป็นสักขี ใครแล้วคือตรงนี้เป็นที่ลงปากฟังทานกันก่อน พ่อพิมพา มาจากบ้านแหว มาเห็นแล้วบอกหน้าอ่อนสอน เป็นน้องป้ากุ้งสอนหลอนเลยตั้งน้ำมาก่อนว่าบ้านน้องกุ้งพอสอสองสี่ห้าเจ็ดย้ายมาเสร็จทางลานเล่นป้าลุง แปดครัวเรือนผู้นำมาดมุ่งลูกพิมพ์ช่างเพิงหัวหน้าชายอื่นพอสอสองสี่ห้าเจ็ดย้ายมาเสร็จทางลานเล่นป้าลุง แปดครัวเรือนผู้นำมาดมุ่งลูกพิมพ์ช่างเพิงหัวหน้าชายอื่น สร้างวัดผิดบูรพา ชื่อแรกนามว่าวัดศรีชมชื่น มีลมกระโดน สังแคนห่อเข่าเห็นหมอหมู่เจ้าช่างงามร่มรื่น ต่อมาเปลี่ยนให้เหมาะสม คนนิยมชื่อไพเราะกลมกลืน มาตูน้ำพึ่งตัวยืนส่วนเมียชื่อวันร่วมกันสมมา ผสมกันให้ท่านได้เห็นสุดท้ายกลายเป็นมาตุวันโนวาท คือแม่วันและพ่อสร้างเพิงหรือพ่อพิมพา ผู้มารวมชาติ จากนั้นถึงวันนี้ นับนานร้อยปีเป็นวัดที่สะอาด ท่านพระมหาคุณเจ้าอาวาสชุมชนตลาดบ้านเมืองนา อยู่ ท่านนายกสมยศแสนโคก ท่านโชคดีจัดให้มีสารพัน พ่อพระสุขว่าการกำนันจัดสรรเพียงพออบตร่วมงาน ผู้นำและพ่อผู้ช่วย แม่บ้านคนสวยทั้งพ่อผู้ใหญ่บ้าน กรรมการทั้งสิบสามหมู่ดูแลกันไปน้องกรุงใหญ่ทุกท่าน สุดท้ายขอขอบคุณ จงประสบผลบุญผู้ร่วมศีลกินทาน อาวสานไว้เพียงแค่นี้ โชคดี โชคเงิน รุ่งเจริญทุกท่านเถิด เชิญฟัง ถ้อยคำสำนวน ฟังแล้วมวนมวนชวนชื่นอุรา วัฒนธรรมเลิศล้ำค่า เราช่วยกันมา รักษาให้ดี เริ่มแต่ผู้สั่งกาสา สืบทอดกันมาอย่าสังกะสี นับหลายร้อยวันพันปี อีสานเรามีวัฒนธรรมอีสานเรามีวัฒนธรรม
มันแสบตาเฮ็ดหยัง ยังบ่อดเอา กำลังจีย่อ